เครื่องส่องมอเตอร์ไซค์ ส่อง
เก็บของเก่าใส่นี่อันนี้ใส่ไว้วันแล้วก็จะ มันยุบตกใส่หัวอะไรล่ะ หลายๆวันอยู่
หก
ที่ไป50เหรอ
โอ้ของมีคมทุกมีดตอนนี้ รีวิวตลาดพนัส มีด โซ่ เลื่อยขวาน LED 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 LED
ขาวเหรอ
ได้ยังคะ แล้วเมื่อกี้ทอนตังค์ให้ยัง
ตอนแล้วแต่ของเนี่ย
ของอยู่ไหนอะ เอางง เอาไปแล้วใช่เหรอเอาเปล่า เอาแล้วเราไว้ไหนวะ ผ่านเปล่า
ไม่กินให้ได้50
ทอน20แต่ของยังไม่ได้เอาไป
ไม่ได้ไปนะของยังไม่ได้ไปนะ
จ้าจ้าถ้าสำรวจแล้วไม่มีก็หยิบไปค่ะ
โอ้นี่มันนี่
นั่นก็ว่าอยู่ ได้แล้วนะเข้าแล้วจ้ะ300โอเคขอบคุณค่ะ ปกติหนูไม่เติมไม่ถ่ายนะเติม
ถ่านไฟ
นั่นแหละ เพราะว่าอะไร
เอาถ่านไฟ
ทำบัญชีงง เงินตัวไหนสดเงินตัวไหนสแกนงงเองเงินมาจากไหนวะ500เติมให้คนเดียวแหละ จำหน้าได้ ซื้อดีไม่ค่อยต่อไปเลยเติมให้
เท่าไหร่
30 บาทครับผม
ต่อแล้วเขาไม่ยอมลด
30 บาท
แถวบ้านเขาเลิกใช้กันหมดเลยอ่ะไอ้สแกนอ่ะ
ก็โดนภาษีอ่ะ
โดนภาษีกันขนาดนั้น
30 บาท
เราโดนเปล่าวะ
เออ ไอเราจะโดนหรือเปล่ายังไม่รู้เลย แถวบ้านก็ทางนู้นก็เลิกใช้กันจริงนะไอ้คนละครึ่งเนี่ย
บอกเขาว่าไม่เก็บไม่เก็บ ท้ายมันก็มาเก็บ เข้าระบบกูแล้วเว้ย ตามหาเจอหมด
ว้าว ครับ
คนละครึ่งเหรอ เอาไปอันหนึ่งไป
เอาอะไรเอ่ย
เนี่ยดูเขาเอามาขาย
อะไร อะไร
เดี๋ยวดูนะ
อะไรดูสิเดี๋ยวเอาให้ดูก่อน
อ่ะ
เออกุมารทอง
เขาให้กระอับหนึ่งเนี่ยดูเอาเลือกเอา
อะไร โอ้ <laughs>
โถจะแทงกันเนี่ยคนแก่เขาเอามากระอับ เลือกเอา10 บาท20 บาทไม่เอาก็ไม่เป็นไร
ผมไม่
เลือกเอา
เจ๊พูดจริงๆผมไม่คลั่งไคล้ผมรอดราวผ้า
เอารอด
เรื่องของแพร่แบบนี้ผมไม่คลั่งไคล้อ่ะ
เหรอรอดราวผ้าเหรอ
เออ ผมรอดราวผ้า
อ๋องั้นใช้ไม่ได้
แบบราวผ้ารออะไรผมรอดหมด
เอองั้นใช้ไม่ได้
เออ ผมไม่เคยติดพระอะไรผมพูดจริงๆเลยนะนี่นะ
รอดราวผ้าใช่
<laughs> ไม่ใช่ว่า
เออเรารอดราวผ้า
อะไรเจ๊แดง
เออ
อะไรงามๆอ่ะ
เนี่ย
งามทุกอันเนี่ย เออ งามทุกอันอ้าว ผมอยู่ไหนว่าผมวันนั้นเขาให้มาบอกผมไม่เอาเขายังให้อ่ะ
เพื่อนด้วยครับ
<laughs> ผมไม่ค่อยชอบเลยไม่ใช่อะไรหรอกผม
ประหลัดขิกชอบไหม
ไม่เอาอะไรเลยนะพูดถึงเรื่องพยงผ้ายันเรื่องไอ้พระน่ะ
ให้มา 200
ของผมก็ ยังอยู่ เออ เราไม่ชอบแฟนพระ
ได้อะไรครับวันนี้
<laughs> ฮะ
วันนี้ได้อะไรนะกัน
หวย
เอาได้หวยเอายังมีโอกาสรวย
เออ <laughs> ได้หวยได้หวย
อ้าว
<laughs> เออ
ซื้ออะไร
ซื้อหวย แล้วก็ซื้อไอ้นี่บ้างมาซื้อไอ้เฮียมาซื้ออะไรอ่ะ
เอานาฬิกาเปลี่ยนถ่าน
ไอ้กายเป็นทาน
พกกล้องเลยทำ
ผมก็
TikTok อ่ะ
ไลฟ์ทำ YouTube
ยูทูบ
ลงช่องอะไรแล้วแต่
อ๋อผมตามอยู่ดูอยู่ ดูน้ำก็ลงนะ
<laughs> หลุดน้ำก็ลงทุกอย่างอ่ะไลฟ์อันไหน
เอ้าวันนี้วัน 14เลนไทน์มันต้องไปไลฟ์ตามนี่หน่อย
นั่นว่าง ไหน
ตามโรงแรมหน่อยเข้ากัน
โอ้ <laughs>
ไลฟ์ตามโรงแรม
เออ <laughs> โอเค ไลฟ์พระเฮงเฮง <laughs> โอ้ มอเตอร์ไซค์งามๆเนาะอันนี้พี่น้อง เขา เออ อันนี้ก็สิย่างกลับแล้วเด้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ฟองน้ำสวยๆ เว้ย ฟองน้ำสวยๆ กน้ำสวยๆ ไปเบิ่งรถก่อนตอนนี้ <laughs> โอ้ย เพิ่งได้จักนาที โอ้ รถแยะ ตลาดพนัสก็จะรถแยะขนาดนี้แหละเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย รถหลายแท้ๆ รถหลาย รถหลาย โอ้ รถมาเป็นแถวเลย รถมาหลายเอาคักแท้ รถสูงรถเตี้ย อ่ะ ปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง